Isuzu ดราก้อนอายหลังจากถอด เช็ครั่วล้างระบบ เปลี่ยนไดเออร์เปลี่ยนวาล์วให้นะครับ เติมน้ำมันคอมให้ใหม่ ไล่ระบบไฟให้เรียบร้อยนะครับ เปลี่ยนมอเตอร์พัดลมตู้แอร์ เช็คความเรียบร้อยก่อนส่งงานครับ แอร์ตัดต่อปกตินะครับ ความเย็นลงมาได้ถึง 2 องศา เดินเบาตัดต่อ 2.6 แอร์ตัดแล้วนะครับ ลงมาได้ถึง 1.8 ขึ้นมา 2.2 ครับ คอมทำงานครับ อุณหภูมินั่งในห้องโดยสารตอนนี้ 25 องศานะฮะกำลังเย็นสบาย ลมออกช่องลมมาอยู่ที่ 1.8 นะฮะ ขึ้นมา 2.4 แอร์ตัดนะครับ ไฟตาแมวดับ คอมทำงานครับ ปกติทุกอย่างเราเร่งน้ำยาแอร์สุดนะฮะ ตอนนี้เปิดพัดลมที่ speed 2 นะครับ ใช้ได้ครับระบบการทำงานหลังซ่อม รอบเดินเบา รถเข้าซ่อมตอน 472,925 กิโลเมตร รับประกันกรณีรั่วซึมตามข้อต่อแอร์ 1 ปีนะครับ อะไหล่ที่เปลี่ยนก็ตามเงื่อนไขรับประกันในบิลครับ เย็นครับ ตอนนี้ลงมาที่ 1.8 แอร์ตัดอยู่นะฮะ คอมทำงานปกติครับ รถ Isuzu ดราก้อนอาย หลังล้างระบบนะครับ เช็ครั่วทั้งระบบ รถเปลี่ยนคอมแอร์มานะครับ แล้วก็ใช้งานมาได้ สักระยะหนึ่งนะก็เจอปัญหา พัดลมในรถมีเสียงดัง วันนี้ได้รื้อล้างตู้เปลี่ยนพัดลมนะครับ ล้างตู้เปลี่ยนพัดลม ในตู้ให้เรียบร้อยนะก็ แนะนำล้างระบบ นะล้างระบบเอาน้ำมันเก่าที่อยู่ในระบบออกนะฮะเพราะว่าถ่ายน้ำมันคอมออกมาเนี่ย ค่อนข้างดำนะฮะน้ำมันค่อนข้างดำ วันนี้เราถ่ายน้ำมันคอมล้างระบบเช็ครั่วแผงแอร์ตู้แอร์คอมแอร์ เปลี่ยนไดเออร์เปลี่ยนวาล์วให้นะฮะ ตอนนี้เดินเบาฟรีเครื่องไว้อยู่ เปลี่ยนลูกยางโอลิงทุกข้อต่อนะครับ เติมน้ำยาแอร์ตามสเปค อันนี้เลือกใช้น้ำยาแอร์เคลียร์นะครับ คอมสเปค508นะครับ เดินเบาในรถได้อยู่ 2.0 องศา แอร์ตัดแล้วนะครับ แอร์ตัดที่2ต่อที่14นะครับ ตัว thermo มีปัญหานะครับตัวนี้ ความเย็นลงมาที่ 3.8 แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าตัดที่เท่าไหร่ 3.5 แล้วครับ รถเข้าซ่อมตอนเลขไมล์ 472,925 กิโลเมตร ลมแรงนะครับ เสียงพัดลมก็เงียบ ไม่ดังเหมือนเมื่อวานนะฮะ ก็ความเย็นก็ลงมาที่ 2.4 นะฮะ อย่างที่เห็นเมื่อกี้นะว่าตัดต่อปกติ ไฟตาแมวติดอยู่นะฮะ 2.1 นะครับ รอบเดินเบา พัดลมอยู่ที่สปีด 3 ลงมาที่ 1.8 นะฮะ เร่งน้ำยาแอร์สุด 1.6 นะครับ แอร์ตัดที่ 1.4 นะครับ ไฟตาแมวดับเรียบร้อย ต่อแล้วนะครับ ไฟตาแมวติดแล้วนะครับ ไฟตาแมวต่อนะครับ สั่งงานแต่ความเย็นไม่ลงนะครับ ความเย็นไม่ลง เพราะตอนนี้คอมไม่ทำงาน มีปัญหาเรื่องระบบนะ มีปัญหาเรื่องระบบ คอมกลับมาทำงานนะครับที่ 14-15 องศา จัดการฉีดล้างทำความสะอาดหน้าหม้อน้ำให้นะครับ เราจัดการเป่าหน้าหม้อน้ำให้ครั้งหนึ่งแล้วนะ ฝุ่นก็ออกไปเยอะเหมือนกันนะครับ ตอนล้างก็มีฝุ่นออกมาบางส่วน
เดี๋ยวจะเฉลย
รถ Isuzu ดราก้อนอาย เช็คอาการ พัดลมมีเสียงดัง ลมไม่แรงนะครับ ตรวจเช็คระบบแอร์ ล้างระบบ เปลี่ยนอะไหล่ที่เสื่อมสภาพนะครับ ให้รับมืออากาศร้อนๆครับ เดี๋ยวไปดูค่าการทำงานกัน รถ Isuzu ดราก้อนอาย นะครับ ใช้งานมา 472,925 กิโลเมตร แจ้งซ่อม เปิดแอร์พัดลมมีเสียงดังนะครับ เปิดพัดลม speed แรงสุดก็ลมก็ไม่ค่อยแรง มอเตอร์มีเสียงดังอีกนะฮะ เดี๋ยวไปดูค่าการทำงานภายนอกกันครับว่า ความเย็นได้เท่าไหร่ เดินเบาครับ เร่งเครื่องความเย็นได้อยู่ประมาณ 10 องศา ความร้อนอยู่ประมาณ 200 นะฮะ เดินเบาตอนนี้อยู่ที่ 10 องศาอยู่ รถ Isuzu ดราก้อนอาย หลังจากช่างถอดอะไหล่ออกมาแล้วนะครับ อะไหล่ตัวหลักๆนะฮะคอมแอร์ถอดออกมาถ่ายน้ำมันคอมนะครับ เดี๋ยวล้างระบบ ในส่วนของท่อน้ำยาทุกเส้นนะครับ คอยเย็น เดี๋ยวจะได้ทำการล้างระบบนะฮะแล้วก็ตู้แอร์นะครับสกปรกมาก นะลมผ่านได้น้อยนะครับมอเตอร์ทำงานหนัก เดี๋ยวจะเปลี่ยนมอเตอร์ด้วยนะมอเตอร์มีเสียงดังนะฮะมีเสียงดัง ตัวกรองน้ำยาแอร์นะครับเดี๋ยวเปลี่ยนนะครับเดี๋ยวตู้จะล้างทำความสะอาดเช็ครั่วนะฮะเปลี่ยน expansion valve นี่ expansion valve เก่ามาก ตัว expansion valve เก่าเลยนะฮะนี่ เดี๋ยวมาดูของใหม่ ตัวมอเตอร์ใหม่นะครับมอเตอร์ใหม่ expansion valve ใหม่ ตัวกรองน้ำยาใหม่น้ำมันคอมใหม่ นะครับเดี๋ยวจะได้ล้างระบบให้นะครับ ก็ใช้น้ำยาล้างระบบคุณภาพดีครับ เป็นการถอดซ่อมเช็ครั่วทั้งระบบครับ ลูกปืนลูกลอกนะครับ ตัวนี้ไม่มี power นะครับ สายพานหย่อนไปนิดนึง เดี๋ยวจะได้ตั้งสายพานด้วยนะครับ เพราะคอมแอร์มันบังเวลาตั้งจริงๆมันจะยาก วันนี้เราออกมาแล้วเดี๋ยวเราดูแลให้นะครับ ฟรีปั๊มโอเคหนืดอยู่นะฮะหนืดโอเคครับสบายดี คอมแอร์ของรถ Isuzu Dragon Eye นะครับ เรามาถ่ายน้ำมันกันเลยนะฮะ ก็น้ำมันเริ่มค้ำๆนะสีค้ำๆดำๆ ลองดูนะ นี่ครับสภาพน้ำมันนะครับสีค้ำๆ วันนี้เราจะล้างระบบให้สะอาดนะฮะ เดี๋ยวต้อง ถ่ายน้ำมันในคอมแล้วก็ ฟัดน้ำมันในคอมออกให้หมดนะฮะ ระบบจะได้สะอาด จะได้ใช้งาน ทนดีๆแล้วก็ แดดร้อนๆจะได้ไม่สร้างปัญหานะครับ ถ่ายน้ำมันให้ใสเรียบร้อยนะฮะ ใสสะอาดครับ อ้าว หมดงานแล้ว
น้ำดำมาก
เนี่ย จัดการเป่าฝุ่นหน้าหม้อน้ำให้นะครับ ช่วยให้การระบายได้ดีขึ้นนะครับ เช็ครั่ว ตู้แอร์และแผงแอร์ของรถ Isuzu Dragon Eye นะครับ หลังจากล้างทำความสะอาด ภายนอกภายในนะครับ เปลี่ยน expansion valve เรียบร้อย เช็ครั่วก่อนติดตั้ง ไม่รั่วก็ ใช้งานกันต่อนะครับ เห็นบุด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 ออกมานั้นมาจากกาวขี้หมานะ วันนี้เราพันกาวขี้หมาเรียบร้อยนะพันกาวขี้หมาเรียบร้อย ก็โอเคนะครับ ในส่วนตู้แอร์คอยเย็นไม่มีการรั่วซึม ใช้งานได้ครับ ประกอบครับ คอมแอร์รถ Isuzu Dragon Eye นะครับ ล้างทำความสะอาดเช็ครั่วให้ก่อนใส่ ไม่รั่วครับใช้งานได้ครับ เปลี่ยนมอเตอร์ให้เรียบร้อยนะครับตู้แอร์ ประกอบ ช่างพร้อม ติดตั้ง เช็คพัดลมหลังเปลี่ยนนะครับเปิดครับ 1 2 3โอเคครับเสียงการทำงานปกติทุกอย่างลมแรงเงียบ นะฮะปกติครับ เรียบร้อยครับตู้แอร์ล้างทำความสะอาดเปลี่ยน expansion valve พันกาวขี้หมา เก็บงานเรียบร้อยทุกอย่างครับ แผงแอร์ถอดล้างทำความสะอาดเช็ครั่วเรียบร้อยนะครับ ประกอบทุกอย่าง ไดเออร์เปลี่ยนใหม่